แทบจำไม่ได้ ชาคริตแย้มนาม เมื่อแปลงโฉมเป็นแบบนี้ พระเอกอย่างชาคริตแย้มนาม ต้องมารับบทตรีโจร ตำรวจลับสากล รูปร่างตุตะ ตุ้ยนุ้ย ให้เข้ากับเนื้อเรื่อง เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของทีมงานละครคอมเมดี้ แม่มดเจ้าเสน่ห์ นอกจากจะเป็นหนุ่มเจ้าเนื้อแล้ว ยังต้องคล่องแคล่ว เล่นบูได้ด้วย งานนี้พี่ขวดและทีมงานมืออาชีพเกือบห้าชีวิต ทั้งแต่งหน้า special effect รวมถึงช่างแต่งหน้าปกติ เตรียมทำการบ้านอย่างดีเพื่อตอบโจทย์ ชาคริตเล่าให้ฟังว่าที่รับเล่นละครเรื่องนี้ เพราะบทตีโลนพ่อไม้ลูกสาม รูปร่างอ้วนตุตะ ตุ้ยนุ้ยน่าสนใจ เรื่องราวมีที่มาที่ไป ทำให้เราต้องลดน้ำหนักให้ fit firm นอกจากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ก็ยังอยากลบคำสบประมาทของแทมมี่ นางเอก ซึ่งรับบทโดยน้องวิววรรณรสด้วย ซึ่งจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนตระหนักเรื่องสุขภาพตัวเองให้ดี เฝ้าสังเกต ระวังภาวะร่างกายตัวเอง อย่ากลัวที่จะหาหมอ กลับมาเรื่องละครบ้าง นานๆทีที่หนุ่มชาคริตจะได้มาแต่งเอฟเฟกต์แน่นๆแบบนี้ อุปสรรคของการแต่งกายครั้งนี้ คือความเป็นคนขี้ร้อน เหงื่อเยอะกว่าคนปกติมาก อย่างไรคุณผู้ชมก็รอติดตามละครเรื่องนี้ได้นะคะ